จริงจังซะด้วย จริงจังซะด้วย เย้ เฮ้ย โอ้ย แสบตา นี่ จริงจังซะด้วย จริงจังซะด้วย นี่ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ เกือบชน <sighs> เกือบชนค่ะ ว้าว <laughs> บ่นอะไร บ่นอะไรอ่ะ
โอ้ย อาจารย์
อุ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ ดูแผนกก่อกวนครับตอนเนี้ย แผนกก่อกวน ทุกคนจะเห็นหน้าตัวเองนะครับผม อยู่ในเฟซบุ๊กค่ะ ว้าว อย่าหน้าบูดหลาย รออยู่ นี่ ยิ้มแหน่จักหน่อย นั่นเดียว สุดยอดเดียว โอเคครับ โอเค โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวถ่ายทางเดียวเนาะ อีกทางหนึ่งก็บ่ได้ เออ บ่ยิ้มก็งามเนาะ งามค่ะ โอเคค่ะ สวยค่ะ ยิ้มนะคะ เอ้ย น่ารัก โดนใจ เอาขึ้นหน้าบูดแท้ นี่ นี่ โอเคครับ ลงติ๊กต็อกได้ไหม ลงติ๊กต็อกได้ไหม สวัสดีครับ โอ้ เขาบอกว่า 3 ทุ่มจะถึงอ่ะ อุ้ย โอ้โห แสบตา อุ้ย ไปไม่ได้ค่ะ แสบตาค่ะ สงสัยจะสวยเกินไป ไม่ยอม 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 ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอม จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้ มันฮ้อนปะนั่นติ ร้อนค่ะ ร้อน พัดลมเบอร์ 3 ก็ไม่อยู่ค่ะ อุ้ย มองหน้าหน่อย
ไปเลยค่ะ
อุ้ย นี่อยากจะสวย จะปิดบังทำไมล่ะคะ ฮัลโหล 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 เทส เทส <laughs> ฮัลโหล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  I'm sorry เขาขอโทษ เขาไม่ได้ตั้งใจ I'm sorry
อาจารย์ก็ชอบเกิน
<laughs> ขอหน้าแบบเต็มๆเลยน่ะ จ้าอุ้ยเต็มจอเลยค่ะ <laughs> น่ารักอะเต็มจอเลย มีใครจะเต็มจอด้วยอีกคน โอ้ยจะสิปิดบังปะนั้น เห็นหน้าแน่เห็นว่าผู้งามก็ได้
โอ้ยอาจารย์
โอเค เออ ได้อยู่ด้านเดียวนี่จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ย เอ๊ะไม่เต็มจอค่ะคนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนชนชน ระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะ ระวังด้วย มีใครอยากจะเต็มจอด้วยไหมสักคนหนึ่ง จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋โอเคค่ะ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมกิจกรรมวันนี้มาลอยกระทงนะครับ ลอยกระทงจ้าลอยกระทงจ้า ตอนนี้เดินจะเหนื่อยแล้วค่ะหอบแล้วค่ะหอบแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายโอ้ย ลอยกระทงเรากำลังเช็คชื่อกันอยู่นะครับ เห็นอยู่ด้านเดียวตอนนี้เช็คชื่ออะ ระวังชนด้วย ไม่มีใครกล้าเต็มจอเดินนาบูแท้กูอยู่ใช่ไหม โอเคโอเค ผ่านผ่านครับผ่านโอเคครับไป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  โอเคครับผ่านผ่านผ่านครับ ว้าว เห็นเต็มเต็มค่ะน่ารักไหมน่ารักค่ะอุ้ย เช็คชื่อค่ะเช็คชื่อ โอ้ยแสบตา อุ้ยมองแค่ข้างๆกันสวยแล้วเห็นไหม
อย่ามองอย่ามองด้านหน้าเลยค่ะ
ถ้าเต็มถ้าตรง ถ้าด้านหน้าจะสวยขนาดไหน ใช่ไหม
น่ากลัวค่ะ
ว้าย <laughs> จะทำอย่างนั้นสิ โอ้ยแดดนะ อุ้ย โอ้เขามีเทคนิคในการ ไม่อยากให้เราถ่ายโดยการเบียดให้เราฟ้าแสงสว่าง ฟ้าแสบโอ้ยแสบดิวันนี้เด้อ นะ <laughs> อุ้ยไม่ได้เลยตรงเนี้ยไม่ถ่ายไม่ได้ฟ้าพกกระสากไปน้ำกันไหม โอ้ย สะเทือนใจ โอเค โดนแสงอ่ะ เรากำลังเช็คชื่อกันอยู่นะยิ้มหน่อย <laughs> เช็คชื่อเข้ากิจกรรม ว้า มีพลังงานบางอย่างอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลยอ่ะ ไม่มีใครเดินผ่านเลยนะ <laughs> โอเค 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 sorry sorry โอ้ย ฟังเสียงนะครับ ปิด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 ครับผม ปิดปิด โอ้ย ตรงไป ตรงไปค่ะ ว้าว
อาจารย์ เดี๋ยววันจันทร์หนูไปหาอาจารย์นะ
โอเคครับ วันจันทร์ครับ วันจันทร์ โอ้ เต็มจอแล้วค่ะ <laughs> โอเค โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าว โอเคครับผม เอ้า